ของไทยเนี่ยไม่มีการอยู่ใน list ที่จะต้องห้ามนำเข้า
อืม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 
เลยอยู่ใน list สีเขียวที่เข้าได้หมด
ครับ
แล้วแกก็บอกด้วยนะ
อืม
และไอ้ที่คุณพูดกันขนาดนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าทำให้ประเทศชาติเสียหายนะใครไปปล่อยข่าวออกไปเนี่ย
อืมครับ
คุณทำแล้วต่ำสถุนฮะผมใช้คำที่นะอันนี้เป็นเรื่องของคนสถุนนะ
อืม อืม
คือไม่อย่าพูดว่าไม่รักชาติเนี่ยผมว่า
ครับ
มันจะเอาแต่อะไรประโยชน์ส่วนตัวของพวกมันนะฮะโดยไม่คิดถึงประเทศทั้งประเทศไอ้คน
อืม แต่ก็ไม่รู้แหละคื
เลวทรามต่ำช้าไอ้จะทำไงอ่ะ
อพอเรื่องนี้เกิดขึ้นมาใช่ไหมที่อเมริกามีข่าวจาก ASB ออกมาคนที่ดีใจคือพรรคประชาธิปัตย์
ครับ เออ
แต่คนที่กุ้มใจนะพี่คือนายทุนพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ครับ
มันแปลกข้าว
เพราะว่าบริษัทเขาเอาชื่อบริษัทอะไรนะอะไรจำชื่อไม่ได้แล้ว
สารไอ้ข้าวตาฉัดเนี่ยนะครับของ CP ค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวสิพอเสร็จปั๊บนะ
ครับ
กรณีของข้าวที่อเมริกาครับเชิญนะ
ไม่มีอีกนิดนึงมีอีกนิดนึงเขาบอกข้าวที่อยู่ในอเมริกาที่ส่งไปเนี่ยคุณไปอ้างว่ามันมีอย่างนั้นนี้นะเขาบอกไม่ได้เกี่ยวกับข้าวในโครงการรับจำนำเลย
อืม อืม มันข้าว
มันเป็นข้าว
มันเป็นข้าว
เหนียว
เหนียว
ที่ขายกันอยู่ทั่วไปแล้วก็มันมีมาก่อนที่โครงการรับจำนำด้วย
อืม ครับแล้วเป็นข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียว
เออ ตลกมาก
แล้วพอมาตรงนี้นะฮะ
เออ
มันมีผล ซึ่งบังเอิญเหลือเกินนะบังเอิญชนกัน
เออ
ฮะ
นะทางอากาศกรณีที่
ชนกัน
<coughs> ท่านหนึ่ง
อืม
พระองค์ท่านหนึ่ง
อืม
ออกมาพูดในฐานะที่เป็น
อืม
นักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์นะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญถึงเกี่ยวกับเรื่องพิษวิทยา
อืม อืม อืม
นะก็พระหญิงจุฬาภรณ์
ครับ
ในฐานะที่เป็น
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
เจ้าของ
เป็น คือมูลนิธิจุฬาสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ตรงรังสิตเนี่ยนะครับไอ้ตรงหลักสี่
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะ
ครับฮะฮะฮะ
แต่ถ้าหลักสี่นะ ออกมาบอกว่าสารที่อยู่ในข้าวต่างๆเนี่ยไม่ใช่สารหนู
ไม่ใช่ฮะพระองค์ท่านทรงยืนยัน
ไม่ตาย นะนี่คือยืนยันแล้วครับแล้วก็ขอร้องอย่าไปทำ
เพราะบ้านเมืองเสียหาย
ไอ้เรื่องตรงนี้ บ้านเมืองเสียหาย
คุณวรกรค่ะเดี๋ยวก่อนพี่คือคุณวรกรค่ะ
แต่ขณะเดียวกัน
เพราะฉะนั้นคุณวรกรได้ยินวันนี้แล้วเนี่ยหยุดพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้าแบบนั้นซะนะคะ
ไม่ใช่ บอกแล้วมาพร้อมกันไง
ใช่
นะมาพร้อมกันอีกทางหนึ่งมาเลยเฮียเค้กสุทธิพงศ์
ใครพี่อะไรนะ
ไอ้ที่ไหนเค้ก
ในเค้กเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
สุทธิพงศ์
ชื่ออะไรที่ไอ้เค้ก
ธรรมรังสีด้วยนะ
คือจะไปบอกว่าเขาเป็นสื่อนะพี่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็น
เพราะเขาเป็นเจ้าของบริษัท
เจ้าของบริษัทบูรพาทีวี
ครับ
ทีวี
ทีวีบูรพ
บูรพา
บูรพาแล้วก็ค้า
า
ออกมาโพสต์เลย
ข้าวด้วย
มาโพสต์แบบประเภทแบบ
เออ เถอะ
ลืม
เดี๋ยวพี่
เผลอ
ขออ่าน ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ย
ใส่ร้าย
ใส่ร้ายป้ายสีน้องแดงไม่ชอบไม่ใช่
เขาบอกเขาลืม นะเขาเผลอพลาด
อะนะ เผลอพลาด เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออ่านที่เขาโพสต์นะพี่นะแล้วว่ามันจะผิดพลาดเผลอพลาดได้ยังไง
ดีกว่าดีกว่า
เชิญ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 
เดี๋ยวนะ
เชิญ
ไหม
อะไร
เขาบอกแล้วแต่จะพิจารณานะครับ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ผมไม่ได้มีประโยชน์ได้เสียเนี่ยผมไม่ได้มีประโยชน์ได้เสียนะ
ครับเดี๋ยวเขาจริงจะได้เสียหรือไม่ได้เสียเดี๋ยวมาคุยกัน
ครับ อืม
โรงสีข้าวที่กำลังเตรียมส่งข้าวเนี่ยนะก็คือโรงสีข้าวอะไรสารพัดสารเพเนี่ยคือมันก็เป็นอยู่ในรายชื่อนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
ก็คือแล้วเขาบอกห้ามซื้อข้าวหอมปทุม
อืม
ตอนนี้ข้าวถูกจำหน่ายออกในนามข้าวหอมปทุมเนื่องจากคนกลัวข้าวจากภาคอีสานแล้วมันเกี่ยวอะไรจากข้าวจากภาคอีสานล่ะ
นี่ไง แล้วก็บอกไปโรงงานของสไปโรงสีของสส
ของสสพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
อืม
ซึ่งจริงไม่จริงไม่รู้
ผมไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
นะฮะ ตรงนี้ไม่ทราบนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมากำหนดยี่ห้อเลยว่าข้าวสาวให้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
ยี่ห้อนี้
ฮะ
นะครับ ของ CP อะไรห้ามกิน
ของตาชาตาห้ามกินนะครับ
นะฮะ ห้ามกินตอนนี้จัดจำหน่ายไปเต็มที่แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วพอปล่อยไปปุ๊บเนี่ยนะ
อ้าว
เขาลบภายใน5 วินาที
ไม่ใช่5 วินาที
5 นาทีเหรอ
คือพอสมควรพี่ถูกด่าแล้ว
อ๋อพอถูกด่าแล้วลบ
อืม
พอถูกด่าแล้วก็ลบ
ไอ้ตัวเนี้ยลบอันนี้ไป
แล้วก็ไปโพสต์อันใหม่มาอีก
ลบเพจนี้ไป
อืม
นะลบไอ้ status นี้ไป
อืม
แล้วไปโพสต์ใหม่คราวนี้ไปอ้างบ้าๆบอ
คือ เวอร์วนเวอร์แล้วพี่อะไรห้ามพระพุทธศาสนาอ้างบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้
เหวอ อ้างตรงนู้น เหวอไปเลย นะครับพอเสร็จเหวอไปเรื่อยๆเสร็จก็กลับมาวนกลับมาอีก นะ ที่วนกลับมาเรื่องข้าวอีกรอบเนื่องจากว่ามีคนในโซเชียลมีเดีย
อืม
ไปค้นพบว่าคนคนนี้ทำมาหากินเกี่ยวเรื่องข้าวด้วย
ข้าวคุณธรรม
อ๋อ
ใช้ชื่อว่ากลุ่มข้าวคุณธรรม
พี่แล้วคือข้าวปกติเขาขายถุงเท่าไหร่อ่ะพี่
ข้าวปกติเนี่ยชาวบ้านเรากินกันเนี่ยนะฮะคือตกแล้วตกเฉลี่ยแล้วกิโลกรัมละประมาณ 30-40 บาท
ก็ประมาณ 200
เนี่ยฉัดอะไรต่างๆเนี่ยประมาณ 3-40 บาทนี่ไงข้าวคุณธรรมเนี่ย
ถุงละไม่เกิน200 บาท
ประมาณนั้นแล้ว 95 บาท
ไก่ข้าวคุณธรรมเนี่ยนะครับพี่
กิโลคิดเป็นกิโลอย่าไปคิดเป็นถุงคิดเป็นกิโลเพราะเขาขาย
ถุงละ 300ถุงละ375
ข้าวคุณธรรมเขาเนี่ยนะฮะเขาขายเป็นก้อนก้อน1 กิโล1 กิโลเป็นสุญญากาศ
ไม่รู้อ่ะ เป็นสุญญากาศ
เป็นสุญญากาศซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะคุยกับพี่สายันนะฮะ
ครับ
ข้าวคุณธรรมเขาเนี่ยเขาแพ็คเป็นกล่องเป็นดูดเป็นสุญญากาศเป็นก้อนก้อนก้อนหนึ่งเนี่ย1 กิโล
ก้อนหนึ่ง1 กิโล
1 กิโลขายก้อนแล้วเนี่ยนะสูงสุดคือ
อืม อืม
225 บาท ต่ำสุด75
คือ
บาท
คือผมจะบอกให้
เขาบอกเนี่ยคือคุณธรรมแล้ว
คุณมีความมั่นใจได้ไงว่าข้าวคุณมีคุณธรรมนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ถุงแบบนั้นนะเขาเรียกการดึงสูญญากาศออกแล้วบีบเนี่ยนะ
ครับ ใช่
ให้ข้าวเนี่ยนะมันไม่มีอากาศอยู่ในนั้นนะฮะดึงสูญญากาศออกแล้วจำนวนเนี่ยมันมีน้อยมาก
ครับ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการดูดหรือทำถุงแบบนี้แพงมากนะฮะ
ครับ ใช่ครับทำแบ็คคัมเนี่ยแพง
คุณเขกครับจริงๆแล้วผมอ่านในแล้วผมกลุ้มใจอะนะฮะ
นะ
คือคุณมั่นใจว่าตัวเองยิ่งใหญ่มากขนาดเลยที่ไปคุณไปแช่งข้าวคนอื่นเขาหมดเนี่ยว่ากินแล้วตายห่า
แล้วเขาบอกว่าเขา
แล้วก็นี่
แล้วกินข้าวที่บุรพาปัญญามาเนี่ยผมไม่เชื่อนะ
เดี๋ยวพี่ แล้วก็บอกว่ากินข้าวคุณธรรมเนี่ยเป็นข้าวที่มียา
ใช่
ซึ่งความจริงเนี่ยคือข้าวที่มันเขาเรียกว่าข้าวกล้องเนี่ยมันจะมีวิตามินบีมาก
เข้ากล้อง
มันมีอยู่แล้ว
ขึ้น ก็มันเพราะว่าไม่ได้ถูกขัดออกไปมันไม่ใช่ยานะนี่คือโฆษณา
มันไม่ใช่นะ
แฝงโกหกด้วย
โกหกนะ
โกหกด้วยอ่ะ
เกินความเป็นจริง
คุณมีอย.อย่างผมถามคุณ ผมยังสงสัยด้วยอาจจะมีอย.เปล่าคุณที่คุณ
อะไร
แล้วเดี๋ยวขอกลับเอาข้าวเมื่อสักครู่กลับมานิดนะข้าวที่ข้าวเป็นถุงเมื่อกี้ที่มีข้าวเป็นพรีเซนเตอร์นะเอาขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ทำ ตลกมาก ตลกมาก
วันนี้ผมไปเจอใน
อืม อืม
บล็อกของ OK Nation
อืม
นะเขาบอกว่า โกซิกเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
โกหก
โกหกเรื่องอะไร
เขาบอกว่า
อืม
ไอ้ข้าวเนี่ยเขาไม่เอาถุงนี้มาให้ดูนะ
อืม
เขาเอาถุงเฉพาะด้านตรงกลางเนี่ยนะที่มีรูปพญานาคมาเนี่ย
อ่า
เอามาให้ดู
อืม
แล้วก็บอกว่า ไอ้เข่งเนี่ยไม่ขายข้าวแบบนี้ไม่ขายข้าวถุงนี้
อืมอืม
ไปขายข้าวเป็นก้อนๆอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือแวคคัมออกมาเนี่ย
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
นะ
ดึงแวะข้ามมา
ก็บอกว่าไอ้ที่โอเคเนชั่นบอกว่าเนี่ย ไอ้โกซิกเนี่ยโกหกเนี่ย
โกหกตรงไหนอ่ะ
โกหกเนี่ยเขาไม่ได้ขายข้าวอย่างนั้นนี่ไงข้าวแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยทีวีภูฟ้าเขาขายอย่างนี้
อ๋อ
<coughs> นะเป็นก้อนๆอย่างนี้
อ่ะก็คือไม่ได้ขายข้าว
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
เขาขายข้าว แต่คราวนี้ไอ้หลักการค้าเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนนะคือ
ไม่ได้ขายข้าวเป็นถุง
แต่ขายข้าวเป็นก้อน
ขายข้าวเป็นก้อนอย่างนี้
แล้วมันขายข้าวไหม
ขายข้าว
แล้ว
แต่แพ็กเกจไม่เหมือนกัน
ไอ้สุทธิพงษ์เนี่ย มันบอกว่ามันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ก็นี่ไง
เออ
แล้วคุณขายข้าวเนี่ย
มันก็ขอไงคือบอกว่าชาวนาก็ได้ค่าคือต้องจะกินของเขาเนี่ยต้องไปจองนะ
อืม อืม อืมอืม
ต้องประจำก่อนนะมีหมายถึงว่าโอเคต้องสั่งจองเป็นปีนะจองเมื่อไหร่เดือนไหนนะ
นี่แค่ไม่ลงทุนเลยใช่ไหม
ก็ไม่รู้เอาท่านอยากกินนะเอาเงินมาให้เขาลงทุนก่อนให้ชาวนาลงทุนก่อนโดยที่เขาเป็นตัวกลางเขาคิดค่าขนส่งค่าแวคคัมค่าบริหารจัดการ
อืมอืมอืม อืม อืม
เพียงเล็กน้อย
อืม
นะต้นทุนข้าวของชาวนาเนี่ย
ครับ
น่าจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละไม่เกิน48 บาท
อืม
แต่โผล่ขึ้นมาเป็น75 บาทถึงปลายทางได้อย่างไร
อืม
พี่
นั่นเลย
แล้วพี่เชื่อเหรอว่า
นี่ไง
ไม่พี่เชื่อเหรอว่ามันจะไปซื้อข้าวชาวนาเนี่ยกิโลละ48 บาท
ผมก็ไม่เชื่อ
ก็นี่เขามาบอกอย่างนี้เราเชื่อต้องเชื่อผมเชื่อผมเชื่อคนง่าย
ผมไม่เชื่อ คุณเนี่ยแม้คุณเรียนรู้ว่าไอ้คนเนี่ยนะที่มันชอบที่แสดงผมไม่ได้ว่าอะไรทีวีบุรพา
ผมเชื่อคนง่าย ครับ
คือไม่
แต่ผมเคยดูรายการคุณนะแล้วก็ยอมรับว่าคุณก็ทำใช้ได้นะแต่อยากจะบอกคุณว่าคุณสิ่งที่ผมได้พบเนี่ยในรายการคุณทุกรายการเนี่ยนะที่ออกมาก็คือว่าคุณยัด ความคิดของคุณเนี่ยเข้าไปหลอกประชาชน
ครับ
อย่างมากๆนะครับไม่อย่าบอกว่าคุณไม่ได้ทำ
แล้วมัน
เอาความคิดเข้าไปเพื่อไปปั่นให้ประชาชนเนี่ยคิดตามเขาทั้งหมด
อ่า
ผมไม่ได้พูดถึงเทคนิคนะเทคนิคคุณก็ไม่มีอะไรหรอกนะแต่ว่าการที่คุณทำขนาดนี้คือคุณต้องการจะสร้างกลุ่มที่ไปมองคุณเนี่ยเป็นปูชนีย
ครับ ครับ
นี่
บุคคล
พี่แล้ว
ซึ่งอันนี้มันไม่ได้ในสังคมประชาธิปไตยวันนี้
คือปัญหาที่ผ่านมา ปัญหาของเขาเนี่ยไอ้เรื่องที่เขานำเสนอเนี่ยมันเฟกหรือเปล่า
นี่ที่ผมกำลังจะบอกคุณเนี่ย
มันเฟกหรือเปล่า
คุณสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
ใช่
คุณจะทำให้เรามีปัญหากับการมองสิ่งที่คุณทำเนี่ยว่าคุณโกหกแล้วขนาดเรื่องข้าวคุณยังโกหก
คุณยังโกหกเลย
แล้ว
แล้ว
อ่ะ
ก็ไม่รู้ละคือ
คุณมาเป็นพรีเซนเตอร์ขายข้าวนี่ผมว่าผมรับไม่ได้นะ
ผมมองในแง่มุมของคนค้าคนขาย
ครับ อืม
การค้าขายอย่างนี้นะถือเป็นการค้าที่ไม่มีคุณธรรม
ครับ อืม อย่ามาอ้างชื่อว่าข้าวคุณธรรม
คุณไปกล่าวหาว่าคนอื่นเนี่ย
เลว
เลว
เลวร้ายชั่ว
ของคุณนี่ดีสุด
แต่ของคุณนี่
มีคุณธรรม
เลิศประเสริฐศรี
โอ้โหพี่เป็นยา
ซึ่งไม่แตกต่างจากพรรคประชาธิปัตย์เลยแม้แต่น้อย
ผมว่าคุณน่าจะอยู่พรรคนั้นนะ
ผมว่าไม่แตกต่างเลยนะและถือว่าเป็นการค้าที่แบบสามัญที่สุด
วิธีการเดียวกัน อันนี้
นี่หลักการค้าเป็นอย่างนั้นนะ
มันไม่มีมารยาท
มันไม่ใช่ไม่มารยาทไม่มีเลย
ไม่มีคุณธรรมไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ต้องเรียกว่าไม่มีคุณธรรมประจำใจเลยครับ
สามานน่ะอย่างที่คุณว่าถูกที่สุด
ถ้าใครจะไปทำมาค้าขายด้วย พิจารณาคนนี้คบไม่ได้ครับ
และชาวนาเนี่ยนะครับผมไม่เชื่อเด็ดขาดพี่
ก็แล้วแต่
ว่าชาวนาของเขาเนี่ยจะขายข้าวได้กิโลละ48 บาท
ไม่รู้เอาถามพี่สายันดีกว่าเห็นได้ข่าวว่าเคยพูดกับผมเนี่ยมีข้าวผัวลืมผัวเนี่ยเป็นไงเอาทำขายบ้างเลย
ผมไม่เอามั่งผมข้าวลืมผัว
ข้าวลืมผัว มีจริงๆเอา
ท่านรู้หรือเปล่า
เร็วๆนี่ถึงนาทีแล้ว
ข้าวที่ผมเจอเนี่ยนะเขาเรียกพันธุ์ข้าวลืมผัวคือสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันอร่อยอ่ะกินแล้วจะกินนะผัวไม่ได้กิน
ครับ
<laughs> กินหมดแล้วครับ
ครับ
วันหลังจะเอามาขาย
ครับผมนะ
เอามาขายมันจะได้สู้กับข้าวคุณธรรมหน่อย
นะเอาละครับท่านผู้ชมครับผ่าแหลกวันนี้ก็มาต้องเรียกว่าวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรจริงๆ
ครับ
เพราะว่ามันมีแต่เรื่องที่แบบ มีความสุข
ไม่ใช่พี่
มีความสบายใจ
จะว่าไม่มีอะไร
นี่ยังไม่หมดเลยนะยัง
จะว่าไม่มีอะไรก็ไม่ใช่มันเห็นแล้วว่าไอกระบวนการของ
อีกหลายเรื่อง
มันไม่มีอะไร
อำมาตย์ มันไม่มีปั
ไม่มีปัญญา
มันทำอะไรไม่ได
ญญา
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม
้ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ